น้ำมันค่ะ อืมน้ำมันลูก จับขวดเลยค่ะ นี่เลยลูกนี่ลูก มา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  ไม่กัดลูกไม่กัด อืมมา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  มามาลูก กะเอ้ยกาไก่ขอไข่อยู่ในเล้า กะขวดของเราขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามตี ชอกระเชอคู่กัน ผู้หญิงโสภา ตาสดาเสื่อมพันปอตักหุนหัน ฐอฐานเข้ามาลอง ธนมุนโชหน้าขาว ชอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตูม ทอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูฝักใฝ่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากลางวัย มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า จอจุฬาผ้าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต น้องเพิร์ทครับ แม่จะท่อง A B C ถึง Z นะครับ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ทบทวนอีกรอบนะครับ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะตัวไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว แมงมุมตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงอยู่บนหลังคา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว พระอาทิตย์ส่องแสงเหลือแก้วอยู่บนนภา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะตัวไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก มันเป็นชื่อของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก มันร้องเรียกเพื่อนมา ทั้งก็ต้องลืมตาออกไปหาผลไม้กัน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก มันเป็นชื่อของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก มันร้องเรียกเพื่อนมา ทั้งก็ต้องลืมตาออกไปหาผลไม้กัน แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงอยู่บนหลังคา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว พระอาทิตย์ส่องแสงเหนือแก้วอยู่บนนภา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก มันเป็นชื่อของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก มันร้องเรียกเพื่อนมา ทั้งก็ต้องลืมตาออกไปหาผลไม้กัน ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เลยไปคุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา แมงมุมตัวนั้น ฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงอยู่บนหลังคา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว ปูนปูนปูน ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก ปูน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  ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก ปูนปูนปูน ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก ปูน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  ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก รถไฟจะไปโคราช ตดปัดปัดถึงราชบุรี ตดอีกทีถึงบริษัท บริษัทปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ขอเสนอออกมายิ้มใส่ ปูนปูนปูน ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก ปูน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  ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก รถไฟจะไปโคราช ตดปัดปัดถึงราชบุรี ตดอีกทีถึงบริษัท บริษัทปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เลยไปคุ้ยดิน มาหากินตามภาษาไก่เอ่ย ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่ มัมดีๆลูก มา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  ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นลูกไม่เล่นมามามา มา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  น้องเฟิร์สขอตัวไปหม่ำก่อนนะคะ บ๊ายบายครับ